เรื่องเล่ากล่อมนอนเป็นตอนพิเศษที่ The BookTeller ได้ทำขึ้นมาครับ เพื่อส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจ การใช้ชีวิตที่ผมได้มาจากการอ่านหนังสือหรือบทความดีๆ ผมจะนำเรื่องราวที่ได้มาเล่าให้กันฟังในแบบที่ฟังสบายๆ กันก่อนนอนนะครับ หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีนะครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า คุณค่าที่คู่ควร มีสองพ่อลูกผู้ร่ำรวยคู่หนึ่ง พวกเขาหลงไหลในการสะสมรูปวาดสีน้ำมันเป็นอย่างมาก ถึงขั้นต้องออกไปท่องเที่ยวตามประเทศต่างๆ เพื่อตามหารูปวาดที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นของไมเคิลแองเจโล ลีโอนาร์โด ดาวินชี และศิลปินคนอื่นอีกมากมาย ผู้เป็นพ่อภูมิใจที่ได้ส่งต่อเจตนารมณ์ที่มีต่องานศิลปะให้กับลูกชาย และเขาก็มั่นใจว่าในอนาคตข้างหน้า ลูกชายของเขานั้นจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านงานศิลปะเป็นแน่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เกิดช่วงเวลาวิกฤตครั้งใหญ่ของโลก ที่ใครก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ นั่นก็คือ สงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้น ประเทศชาติได้เรียกตัวลูกชายของเขาให้ไปรับใช้ชาติเป็นทหารแนวหน้า ด้วยความที่ผู้เป็นพ่อนั้นเคยเป็นทหารผ่านศึกและร่ำรวยมาก พ่อของเขาจึงพยายามขอร้องให้กองทัพละเว้นไม่ให้ลูกชายของเขาไปร่วมรบ เพราะเกรงกลัวอันตรายในสงครามที่เขานั้นรู้จักดี แต่ลูกชายกลับบอกพ่อของเขาว่า พ่อ ชีวิตนี้จะมีค่าและความภาคภูมิใจอะไร หากผมเกิดเป็นชายที่มีร่างกายสมประกอบ แต่ในช่วงสงครามนี้ ผู้ชายคนอื่นออกไปร่วมรบเพื่อชาติกันหมด แต่ผมกลับนั่งอยู่ในหลุมหลบภัยที่บ้าน ผู้เป็นพ่อมองดูลูกชายของเขาที่เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ และมีความกล้าหาญ เห็นดังนั้นเขาจึงยอมให้ลูกของเขานั้นออกไปร่วมรบเพื่อรับใช้ชาติ หลายเดือนต่อมาเมื่อถึงวันคริสต์มาส ผู้เป็นพ่อนั้นได้รับโทรเลขเกี่ยวกับการตายที่กล้าหาญในสนามรบของลูกชาย ผู้เป็นพ่อนั้นถึงกับหัวใจสลายที่ได้ทราบข่าวว่าลูกชายของตนนั้นได้จากไปแล้วจริงๆ นับเป็นข่าวที่ร้ายที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของเขาในช่วงวันคริสต์มาส เขาร้องไห้อยู่คนเดียว อยู่เงียบๆ เพียงลำพังในบ้านหลังใหญ่ และสามวันต่อมานั้น ก็มีใครคนหนึ่ง กดกระดิ่งที่ประตูหน้าบ้านของเขา เขาลงไปเปิดประตูก็พบทหารสามคน กล่าวทำความเคารพเขา ทหารคนหนึ่งแนะนำตัวบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทร่วมรบกับลูกชายของเขา และเป็นหนึ่งในคนที่รอดชีวิตจากการช่วยเหลือของลูกชายของเขา พวกเขาจึงคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง เล่าถึงวีรกรรมที่กล้าหาญของลูกชายในสนามรบ เหล่าทหารยังบอกอีกว่า ลูกชายของเขานั้นเล่าให้เหล่าทหารฟังว่า พ่อรักที่จะสะสมภาพวาดสีน้ำมันเป็นอย่างมาก และในขณะที่พูด ทหารคนนี้ก็ยื่นกล่องสี่เหลี่ยมใบใหญ่ให้ผู้เป็นพ่อ ผมอยากให้คุณรับของขวัญชิ้นนี้ไว้ มันเป็นของขวัญที่ไม่มีราคา แต่ผมเชื่อว่ามันมีคุณค่าต่อหัวใจ ผู้เป็นพ่อจึงรับของขวัญชิ้นนั้นมา และค่อยๆแกะห่อกระดาษออก ของขวัญชิ้นนี้เป็นภาพวาดสีน้ำมัน ภาพวาดเหมือนลูกชายของเขาที่ใส่ชุดทหารเต็มยศ และมีใบหน้าที่ยิ้มแย้ม เปี่ยมไปด้วยความสุข มันเป็นภาพวาดที่พลทหารคนนี้วาดให้กับลูกชายของเขาตามคำร้องขอ ก่อนที่เขาจะไปร่วมรบที่ดันเคิร์ก ประเทศฝรั่งเศส และเขาก็หวังว่า เมื่อเขาไปรบเสร็จ เขาจะนำภาพนี้กลับไปให้พ่อของเขา เมื่อพ่อของเขาได้เห็นภาพวาดนี้ก็ซาบซึ้งใจ แม้มันเป็นภาพวาดที่ไม่มีราคา ไม่ได้วาดจากศิลปินคนดัง แต่มันเป็นภาพวาดที่มีคุณค่ามากที่สุดสำหรับเขา เขานำภาพวาดของลูกชายขึ้นไปแขวนไว้บนสุดของผนัง เหนือกว่าภาพอื่นใด และในทุกๆวันเขาจะมานั่งมองดูภาพวาดนี้ เพื่อคิดถึงความทรงจำเก่าๆที่มีต่อลูกชาย เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี สงครามจบสิ้นลง ด้วยความชราของผู้เป็นพ่อที่เริ่มมีอาการเจ็บป่วย และรู้ตัวว่าเขานั้นคงอยู่ต่อได้อีกไม่นาน เขาจึงได้ทำการสั่งเสียไว้กับทนายของเขาเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติที่เขามี เมื่อเขาจากไป เขาได้ทำพินัยกรรมไว้ว่า ให้นำภาพวาดทั้งหมดที่เขาสะสมไว้ไปประมูลในวันคริสต์มาส เมื่อถึงวันคริสต์มาสนั้น ผู้ร่วมประมูลต่างหลั่งไหล และตั้งตารอคอยประมูลภาพวาดที่มีมูลค่ามากมายมหาศาล เมื่องานประมูลเริ่มขึ้น ภาพแรกที่เปิดประมูลคือภาพวาดเหมือนของลูกชายของเขา ที่พลทหารธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งวาดให้ พิธีกรเริ่มเปิดประมูลและเรียกถามเปิดราคาประมูลภาพวาดนี้แก่ผู้เข้าร่วมประมูล แต่ไม่มีเสียงตอบรับแต่อย่างใด เขาจึงแก้ไขสถานการณ์โดยพูดขึ้นมาว่า มีใครจะประมูลภาพนี้ในราคาที่หนึ่งร้อยเหรียญหรือไม่ และก็ยังไม่มีการตอบรับใดๆจากผู้เข้าร่วมประมูล ไม่มีใครที่จะสนใจประมูลภาพวาดนี้เลย ใครจะไปสนใจภาพวาดนี้กัน ก็แค่ภาพธรรมดาธรรมดาที่เป็นภาพวาดของลูกชายของเขาเท่านั้นเอง ชายคนหนึ่งตะโกนออกมาจากหลังห้อง เปลี่ยนเอารูปอื่นมาประมูลดีกว่า เสียเวลา ไม่ได้ครับท่าน เราต้องเปิดประมูลที่ภาพนี้กันก่อน ชายคนที่เป็นพิธีกรกล่าว ทันใดนั้นก็มีชายชราคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของผู้เป็นพ่อ ซึ่งเขามาช่วยดูแลงานประมูลครั้งนี้ เขาได้กล่าวไปว่า ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวฉันมีอยู่แค่ห้าสิบเหรียญเท่านั้น ฉันขอประมูลภาพนี้ได้ไหม ฉันเป็นเพื่อนสนิทของพ่อของเขา และรู้จักลูกชายคนนี้ดี ฉันอยากได้รูปนี้ไปแขวนไว้ที่บ้าน ก็คงจะดีไม่น้อย พิธีกรจึงกล่าวถามผู้เข้าร่วมประมูลว่า มีใครจะให้ราคาสูงกว่าห้าสิบเหรียญหรือไม่ ผู้ร่วมประมูลที่ร่ำรวยทั้งหลายต่างพากันหัวเราะด้วยความดูถูก ให้เขาไปเถอะ ให้ฟรีฉันยังไม่อยากได้เลย ชายคนหนึ่งกล่าวพร้อมกับเสียงหัวเราะ พิธีกรนับห้าสิบเหรียญครั้งที่หนึ่ง ห้าสิบเหรียญครั้งที่สอง ห้าสิบเหรียญครั้งที่สาม ผมขอปิดการประมูลที่ห้าสิบเหรียญครับ ชายคนนี้ได้ภาพวาดลูกชายภาพนี้ และภาพที่เหลือทั้งหมดไป ขอจบการประมูลครับ ทุกคนในงานประมูลต่างสงสัยและแอบงงว่าทำไมพิธีกรถึงพูดเช่นนี้ นายหมายความว่ายังไง ชายคนนี้ได้ภาพวาดนี้และภาพที่เหลือทั้งหมดไปงั้นเหรอ พูดผิดหรือเปล่าเปิดประมูลภาพที่เหลือต่อสิ ผมพูดไม่ผิดหรอกครับท่าน พิธีกรกล่าวตามพินัยกรรมได้ระบุไว้ว่า คนที่ประมูลภาพวาดลูกชายของเขาไปนั้น จะได้เป็นเจ้าของภาพวาดที่เหลืออยู่ทั้งหมดนี้สิ่งที่มีคุณค่าไม่จำเป็นต้องมีราคาแพงเสมอไป แต่อยู่ที่ว่าสิ่งสิ่งนั้นได้อยู่กับคนที่เห็นคุณค่าในตัวมันมากน้อยแค่ไหน สำหรับบางสิ่งที่มีค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่าของเงินตรา แต่ขึ้นอยู่กับมูลค่าทางจิตใจ ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาให้ตัวตนของเราเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้เราทุกคนมีพลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ